สวัสดีครับ วันนี้ร้าน ไอ แอล เอ จะมาแสดงวิธีการต่อเชื่อมตัว Anycast เข้ากับมือถือ Android เพื่อเอาภาพจากมือถือ Android มาโชว์ที่จอทีวีนะครับ เมื่อเราต่อ Anycast เข้ากับทีวีตามคู่มือแล้วนะครับ ก็จะได้ภาพตามรูปขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ใน mode Miracast นะครับ แล้วเราก็มาดูที่มือถือของเรานะครับ มือถือของเรานะครับ เข้าไปที่เมนูตั้งค่านะครับ การแสดงผลนะครับ แล้วก็ตัวจอแสดงผลไร้สายนะครับ แล้วก็เปิดตัวตัวนี้ขึ้นมานะครับ จะเห็นชื่อ Anycast อยู่นะครับ แล้วกดให้เชื่อมต่อไปเลยนะครับ นี่ครับ ก็ต่อเชื่อมได้แล้วครับ เราก็ลองเทสดูครับ นี่ครับ ออกทีวีรอสัญญาณนิดนึงนะครับ ครับ เสียงมันก็จะไปออกที่ทีวีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า โอเคเลยใช้ได้เลยนะครับ แค่นี้ต่อง่ายๆมากเลยนะครับ ก็แค่นี้ก่อนครับ เวลากลับออกมาเพื่อจะออกนะครับเราก็ไปตั้งค่าเหมือนเดิมครับ เลือกการแสดงผล เลือกจอไร้สายนะครับ กดปิดไปแค่นี้เองครับ ครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อมีวันข้างหน้าเรามีแชร์เทคนิคเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยววิดีโอหน้าเราเจอกันต่อไปครับ ขอบคุณครับ